ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ซือเบียโหมผีพร้อมตอบรับพี่เสือ 50 ล้านยูโรแลกคว้า MDL บิลสื่อเจ้าดังของเยอรมนีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้ที่คว้าตัวมัตไทเดลิกไปร่วมทีมแล้วทุกขณะ ภายหลังเตรียมที่ตอบรับข้อเรียกร้อง 50 ล้านยูโรจากทางไบเยิร์นมิวนิก เป็นที่ทราบกันดีว่ายูไนเต็ดต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังเข้ามาร่วมทีม 2 รายในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับนักเตะในตำแหน่งกองกลางและศูนย์หน้าที่ทางเอริค เทน ฮากต้องการนำเข้ามาเสริมทัพให้ได้ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง ตามรายงานล่าสุดของสื่อเจ้าดังของเยอรมันอย่างสปอร์ตบิลระบุว่ายูไนเต็ดได้ตัดสินใจก้าวสำคัญในการบรรลุข้อตกลงเพื่อเซ็นสัญญากับมัตไทเดลิกมาร่วมทีม รายงานระบุว่าปีศาจแดงพร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอของไบเยิร์นมิวนิกที่ 50 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเดลิกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ยูไนเต็ดต้องการที่จะบรรลุข้อตกลงเพื่อนำตัวเดลิกมาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยในตอนนี้กองหลังรายนี้ยังติดภารกิจกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกยูโร 2024 โดยที่เขายังไม่ได้ลงสนามให้กับประเทศของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้แม้แต่นาทีเดียว เดลิกคือหนึ่งในกองหลังที่ยูไนเต็ดต้องการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ร่วมกับจารัดแบรนด์เวตและเลนี่โยโร ในขณะที่ทางเมนสปอร์ตเข้าใจดีว่ายูไนเต็ดได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวด้วยวาจาในเบื้องต้นกับกองหลังบาเยิร์นแล้วในตอนนี้ จะคืนสนามกี่โมงสื่ออัปเดตอาการเลี่ยงไทเร็วมาเลเซียแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ออกโรงเผยไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของทีมแมนยูไนเต็ดยังกลับมาซ้อมไม่ได้และไม่มีกำหนดว่าจะคืนสนามเมื่อไหร่หลังมีปัญหาที่เข่า มาเลเซียดาวเตะวัย 24 ปีเป็นนักเตะรายแรกที่เอริค เทน ฮากกุนซือดัตดึงมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนกรกฎาคม 2022 ด้วยค่าตัว 14.7 ล้านปอนด์แต่ผ่านมาถึงขณะนี้มันกินเวลานานถึง 14 เดือนแล้วที่อดีตกองหลังทีมเฟเยนูร์ดไม่ได้ลงเล่นให้ผีแดงหลังเจ็บเข่าอย่างเป็นปริศนา มีการเผยว่ามาเลเซียเข้ารับการผ่าตัดไปแล้ว 2 หนโดยครั้งแรกเขาเลือกเข้ารับการผ่าตัดที่ลอนดอนเมื่อเดือนเมษายนก่อนที่สโมสรจะอนุญาตให้เขาบินกลับไปฟื้นฟูร่างกายในบ้านเกิดอย่างไรก็ดีมาเลเซียหนีไม่พ้นต้องผ่าเข่าซ้ำอีกครั้งที่ลอนดอนเช่นเดิมในเดือนพฤศจิกายนและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาลงสนามอีกรอบเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งผีแดงกำหนดให้นักเตะกลับมารายงานตัวซ้อมเป็นวันแรกปรากฏว่านอกจากเจดอน ซานโชซึ่งไม่ปรากฏตัวแค่รายเดียวแล้วมาเลเซียเป็นอีกรายที่ไม่ได้เดินทางมาเช่นกันเนื่องจากเขายังลงซ้อมไม่ได้และทำให้ยังไม่ชัดเจนว่าพ่อค้าแข้งชาวเมืองกังหันลมจะกลับมาลงบู๊ได้เมื่อไหร่โดยเรดเดวิลมีโปรแกรมลงเล่นเกมกระชับมิตรช่วงปรีซีซั่นนัดแรกในวันจันทร์นี้บู๊กับโรเซนบอร์กที่นอร์เวย์ ถัดจากนั้นแมนยูไนเต็ดจะบุกไปบู๊กับเรนเจอร์ก่อนบินไปทัวร์อเมริกาฟาดแข้งรวม3นัดกับอาร์เซนอลเรอัลเบติสและลิเวอร์พูลเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ปะทะกับแมนซิตี้ในวันที่ 10 สิงหาคม เจ็บประเดิมผีใจสั่นแมคคลาเรนผ่าตัดเท้าแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาบาดเจ็บให้ปวดหัวตั้งแต่เริ่มเมื่อสตีฟแมคคลาเรนผู้ช่วยกุนซือต้องเข้ารับการผ่าตัดเท้าปีศาจแดงเจอปัญหานักเตะเจ็บมากมายในฤดูกาลก่อนทั้งลิซโดมาติเนสเมสันเมาท์และลุค ชอว์ต่างต้องนั่งดูเพื่อนเล่นเป็นส่วนใหญ่ นั่นทำให้ยูไนเต็ดจบอันดับ 8 บนตารางในพรีเมียร์ลีกแต่ก็มีถ้วยแชมป์ เอฟเอ คัพติดมือทำให้เอริค เทน ฮากได้ทำหน้าที่ต่อ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบรรดานักเตะที่ไม่ติดภารกิจรับใช้ชาติเดินทางมารายงานตัวเพื่อเข้าแคมป์ปรีซีซั่นแล้วอย่างไรก็ดีแม็คคลาเรนเดินทางมายังแคริงตันพร้อมกับไม้ค้ำยันเนื่องจากเขารับผ่าตัดเท้ามา โค้ชวัย 63 ปีไม่ได้ลงไปคุมทีมซ้อมภายในสนามแต่คาดว่าจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ แม็คคลาเรนย้ายมาร่วมกับทีมงานสตาฟของปีศาจแดงนับตั้งแต่เทนฮากย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2022 ลือผีเล็งชิลเวลแบ็กสิงห์สโมสรแมนยูไนเต็ดหมกมุ่นกับตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างมากเพราะขนาดมี2ตัวขยันเดี้ยงอย่างลุค ชอว์กับไทเลอร์มาเลเซียอยู่แล้วยังหาเรื่องไปล่าเบนชิเวลของเชลซีที่ประวัติบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวอีก รายงานจากสปอร์ตเมลอ้างว่าผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮากไม่วางใจสภาพร่างกายของชอเนื่องจากพลาดแข่งถึง 26 เกมลีกซีซั่นก่อนรวมถึง 3 เดือนส่งท้ายเพราะปัญหากล้ามเนื้อหลังเข่า ดาวเตะวัย 28 ปีเพิ่งได้เคาะสนิมนามทีมชาติอังกฤษรอบก่อนรองยูโร 2024 ที่เอาชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์ 5-3 ฐานะสำรองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ ETH คงไม่สามารถสลัดความกังวลได้ดังนั้นจึงหมายตาชีเวลของสิงห์บลูเพราะทราบว่ากำลังไล่ล่าเคเลบไวลี่แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติสหรัฐชุดโอลิมปิก 2024 จากแอตแลนตายูไนเต็ด หรือก่อนนั้นเชลซีก็ตกลงค่าตัวเลนโตเวกากองหลังเท้าซ้ายจาก FC บาเซิลไปแล้วถามว่าความกังวลของเหล่าเรดอาร์มี่ต่อชีเวลวัย 27 ปีก็มีมากใช่ย่อยเนื่องจากซีซั่นก่อนเล่นแค่ 12 เกมลีกบัญชีเจ็บได้แก่กล้ามเนื้อหลังเข่าเข่าป่วยและอ่อนฟิตส่วนไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็มีทั้งผ่าเอ็นเข่าสะโพกเท้าโคนขาหนีบและกล้ามเนื้อ แมนยูหวังลุ้นฟิออลดค่าตัวเซ็นอัมราบัตถาวรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเหลือเวลาในการตัดสินใจเซ็นสัญญาถาวรกับโซฟิยานอัมราบัตกองกลางของฟิออเรนติน่าจนถึงสุดสัปดาห์หน้าหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดีในการยืมตัวมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทางด้านนักเตะเองก็แสดงความต้องการที่อยากจะอยู่กับทีมปีศาจแดงแบบถาวรเช่นกันหลังจากที่มีส่วนในการคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพอย่างยิ่งใหญ่เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง เว็บไซต์ข่าวในอิตาลีเปิดเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดยังไม่ทิ้งโอกาสที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกตามที่ระบุไว้ในสัญญายืมตัวซึ่งยังเหลือเวลาในการตัดสินใจจนถึงสุดสัปดาห์หน้าเท่านั้นโดยรายงานระบุว่ายูไนเต็ดกำลังพยายามเจรจากับฟิออเรนติน่าเพื่อหวังว่าจะได้ค่าตัวที่ถูกลงกว่าเดิมที่กำหนดไว้หลังจากที่พวกเขาจ่ายเงินค่ายืมตัวไปแล้ว10 ล้านยูโรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา กรีนวูด not welcome แฟน OM เอาด้วยค้านเซ็นกรีนวูดแฟนบอลมาร์เซย์ออกมาประท้วงสโมสรในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเมสันกรีนวูดอดีตแข้งแห่งความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมภายหลังมีรายงานว่าทั้งสองสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วในช่วงที่ผ่านมา ภายหลังมีรายงานว่ามาร์เซย์และแมนยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในการคว้าตัวกรีนวูดไปเล่นในลีกเอิงในฤดูกาลหน้าโดยค่าตัว 27 ล้านปอนด์พร้อมกับเงื่อนไขส่วนแบ่งจากการขายจำนวนมากเรื่องดังกล่าวหมายถึงเรื่องราวอันวุ่นวายของแข้งวัย 22 ปีภายในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นใกล้จะจบลงและได้เริ่มต้นการเดินทางของเขาใหม่อีกครั้งในฝรั่งเศสแต่ล่าสุดสถานการณ์อาจไม่เป็นไปอย่างที่คิดเอาซะแล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเบนัวปายานนายกเทศมนตรีมาร์เซย์ออกโรงคัดค้านสโมสรประจำเมืองของพวกเขาในการคว้าตัวดาวยิงมีอดีตรายนี้และขอร้องให้สโมสรล้มเลิกดีลดังกล่าว ในขณะที่ล่าสุดแฟนบอลกลุ่มหนึ่งของ OM ได้ออกมาตั้งแคมเปญประท้วงการคว้าตัวกรีนวูดมาร่วมทีมเช่นกันพร้อมแฮชแท็ก Greenwood not welcome คำแถลงใน OM Forum กระดานข่าวชื่อดังของแฟนมาร์เซย์ระบุว่าในช่วงเวลาที่การเจรจาการย้ายทีมของเมสันกรีนวูดได้รับการประกาศว่าเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าเราจำเป็นต้องออกมาอธิบายอีกครั้งก่อนที่ความเสียหายนั้นเกินกว่าจะแก้ไข เหตุผลว่าทำไมการย้ายทีมในครั้งนี้จึงดูเป็นไปไม่ได้ในมุมมองของค่านิยมที่สโมสรตั้งเอาไว้และเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้มันจึงมีความหมายสำหรับพวกเราหลายคนถึงเส้นตายที่จะทำลายความหลงใหลที่เรามีต่อสโมสรนี้อย่างไม่อาจแก้ไขได้ #GreenwoodNotWelcome ถูกแชร์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X โดยมีแฟนๆจำนวนมากเรียกร้องให้สโมสรล้มเลิกการเซ็นสัญญากับแข้งชาวอังกฤษรายนี้ เทนฮากยันตื่นเต้นกับอนาคตใหม่ผี เทนฮากต้องรอนานกว่า 2 สัปดาห์ก่อนที่ยูไนเต็ดจะตัดสินใจให้เขาอยู่ในตำแหน่งต่อไป หลังจากพาทีมคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพด้วยการเอาชนะแมนซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมหลังการพูดคุยกับกุนซือชาวดัตช์สโมสรก็ยืนยันประกาศใช้ออปชั่นขยายสัญญากับเขา ซึ่งตอนนี้จะหมดลงในปี 2026 ในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนับตั้งแต่การประกาศนั้นเทนฮากกล่าวว่าเขาจะไม่ตกลงต่อสัญญาแน่ หากเขาไม่ตื่นเต้นเกี่ยวกับอนาคต ยูไนเต็ดได้ทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่สำคัญนับตั้งแต่การเป็นเจ้าของร่วมของ Ineos ได้รับการยืนยันในเดือนธันวาคม เจสันวิลคอกมายังผีแดงแล้วก่อนชัยชนะเหนือซิตี้โดยแดนแอชเวิร์ธได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้อำนวยการกีฬา และโอมาเบลาดาก็จะเข้ามาทำงาน CEO ในวันที่ 13 กรกฎาคม แทนที่จะรู้สึกว่าอำนาจของเขาลดน้อยลงแต่เทนฮากเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้สโมสรไปในทิศทางที่ดีขึ้น เจ้าของใหม่เข้ามาโดยสามารถช่วยเราได้กุนซือวัย 54 ปีกล่าว เรายินดีมากในด้านของฟุตบอลรอบๆทีมชุดใหญ่เรามีโครงสร้างที่แข็งแกร่งที่จะช่วยเราได้หลายๆด้าน เช่นในด้านของแมวมองและการจัดหาบุคลากร และฝ่ายทีมแพทย์และฟอร์มการเล่น พวกเขาจะให้การสนับสนุนอย่างมากและนั่นจะยกระดับมาตรฐาน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ